ไปดูอีกหนึ่งงูคุณที่จังหวัดภูเก็ตตำรวจจราจรก็กำลังอำนวยความสะดวกใช่ไหมบนท้องถนนโบกรถเอาหยุดป้ายป้ายป้ายหยุดป้ายสักพักหนึ่งหยุดหยุดหยุด
โอ้ อะ
ไป เลื้อยเร็วๆ
เฮ้ย
ถุงปุ๋ยมาเลยถุงปุ๋ยมาเลยจับมันใส่ถุงไม่รู้ จับมันใส่ถุง เข้าไปเข้าไปลูกเข้าไป เข้าไปเข้าไปลูกเข้าไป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 เลยลูกเข้าไปเลย
โอ้วุ่นสิคะวุ่นกันทั้งท้องถนนเลยค่ะคุณ
อา
นี่คือน้องเหลือม
ครับ
ตัวยาวประมาณ2 เมตร
เออ
มันกำลังเลื้อยข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งและช่วงเวลานั้นมันเป็นเวลาเร่งด่วนเขาบอกงี้ประมาณ9
นี่
โมงเช้า
โอ้รถเพียบ
รถก็รีบอะนะงูก็เลื้อยตัดหน้าขวางอยู่นั่น
เออ
มีทั้งรถเล็กรถใหญ่สัญจรผ่านไปผ่านมาตำรวจจราจรสภ.ถลางค่ะคอยอำนวยความสะดวกอยู่นะจริงๆเขาก็มาดูแลเรื่องการจราจรอยู่แล้วนะคะเพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนอยู่แล้ว
เออ เออ
ก็ต้องอำนวยความสะดวกให้กับเจ้างูเหลือมตัวนี้
ครับ
ด้วยการโบกให้รถที่วิ่งมาหยุด
หยุด
เพื่อป้องกันอุบัติเหตุและให้งูเนี่ยเลื้อยผ่านไปก่อนแล้วก็นำถุงกระสอบมาวางเอาไว้
อา
เพื่อที่ว่าจะให้งูมันเลื้อยเลื้อยเลื้อยแล้วเลื้อยเข้าถุงกระสอบ
โอ้โฮ
โอ
พยายาม้ต้อนงูเข้าไปและก็จะให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ต เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
อันนี้แล้วมันก็ยอมเลื้อยเข้าใน
อ๋อ
ใช่แต่โดยดีไหม
ถุงปุ๋ยนะเนี่ย เออ
ง่ายดายเลย
คือแบบ ดูง่ายดายดูเลื้อยเลื้อยเลื้อยแล้วเข้าไปเองดู
ไปก็ได้ครับ
จริง
ใช่ไหมมันก็คงจะรู้แหละว่าอยู่ตรงนี้มันไม่ปลอดภัย
เออ
ก็ควรจะไปอยู่ในพื้นที่ธรรมชาติของตัวเองดีกว่า
อุ้ย
เออ
เหตุเกิดใกล้สี่แยกอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร
แยก ดังเลย
อยู่ที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะคุณ
ครับ
ค่ะ
เหตุการณ์นี้ก็อย่างที่เห็นมีคนถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้โพสต์ลงในโซเชียลก็เห็นพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเขาช่วยกันดูแลความปลอดภัยบนท้องถนนนะ
ครับ นะ
เห็นงูข้ามถนนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะโบกรถให้รถหยุดเพื่อจะให้งูข้ามแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขามาเก็บงูใช้คำว่าเก็บงูได้ไหม
อืม
ใช่
ก็จับงูนั่นแหละ
เออ
เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่ห่างไกล่จากบริเวณตรงนี้
ใช
เออ
ต้อง
ไม่งั้นเดี๋ยวปล่อยแถวๆนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวมัน
มันกลับ
ก็
ก็กลับมาถูกก็ตำรวจก็ต้องโบกงูกันอีกวนไป
มาเลื้อยใหม่ เออ
เออ
เวียนมาชื่นชมน้ำใจของพี่ๆตำรวจด้วยนะคะรวมถึงพี่กู้ภัยขอบคุณด้วยนะคะ
ค่ะ